โครงการทรายแมวจากผักตบชวา Cat litter of water hyacinth เรามาเรียนรู้ความสำคัญและที่มาของโครงการนี้กันค่ะ ความสำคัญและที่มาของโครงการนี้คือ ผักตบชวา Eichhornia crassipes เป็นพืชน้ำล้มลุกเจริญเติบโตได้ตลอดปีในประเทศไทย ผักตบชวาเป็นพืชต่างถิ่นที่เข้ามาแพร่ระบาด เป็นวัชพืชน้ำที่ส่งผลกระทบต่อการคมนาคมทางน้ำก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศทางน้ำเป็นอย่างมาก แต่การกำจัดผักตบชวานั้นมีการใช้งบประมาณสูงและระยะเวลาที่ยาวนาน ในปัจจุบันในส่วนของผลิตภัณฑ์ทรายแมวชนิดที่สามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้ ที่ใช้ดูดซับปัสสาวะและอุจจาระจากแมวนั้น ในปัจจุบันมีราคาที่ค่อนข้างสูง ได้พบว่าโครงสร้างภายในลำต้นของผักตบชวาเป็นรูพรุนลักษณะคล้ายฟองน้ำและคาดว่าน่าจะมีการดูดซับสิ่งปฏิกูลได้ ทำให้ผู้วิจัยมีความคิดริเริ่มที่อยากจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ทรายแมวจากผักตบชวาที่ตอบโจทย์ในการใช้งาน ต่อไปเป็นการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีดังนี้ หนึ่ง เลือกเก็บผักตบชวาจากแหล่งน้ำและเลือกเฉพาะส่วนลำต้นแล้วนำมาล้างให้สะอาด สอง นำมาปอกเอาเปลือกด้านนอกของลำต้นออกโดยนำลำต้นด้านในมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดประมาณ หกถึงเก้า เซนติเมตร และนำมาปั่นให้ละเอียด สาม เมื่อปั่นผักตบชวาเสร็จคั้นน้ำออกและฉีดสารกันเชื้อราใส่ผักตบชวา สี่ นำผักตบชวามาผสมกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากันและใส่แม่พิมพ์หลังจากนั้นนำไปตากแห้ง ห้า เมื่อตากจนแห้งสนิทก็นำออกจากแม่พิมพ์ก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ทรายแมวผักตบชวา หก นำน้ำหอมระเหยมฉีดใส่ผลิตภัณฑ์ทรายแมวจากผักตบเพื่อกำจัดกลิ่น ต่อไปเป็นสามระบบเศรษฐกิจดังนี้ หนึ่ง Bioeconomy ระบบเศรษฐกิจชีวภาพ คือ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผักตบชวา สอง Circular Economy ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน คือ การนำผักตบชวาที่ขวางทางน้ำที่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทรายแมวผักตบชวาเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายและลดขยะ และ สาม Green Economy ระบบเศรษฐกิจสีเขียว คือ ผักตบชวาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ และสุดท้ายนี้เป็นประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการทรายแมวจากผักตบชวา ได้แก่ ประโยชน์ต่อสังคม คือ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนไม่ส่งกลิ่นอับหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่นกลิ่นปัสสาวะและกลิ่นอุจจาระของแมวแก่คนในชุมชน และประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม คือ ช่วยให้ผักตบชวาที่ขวางน้ำลดน้อยลงไม่เป็นผลเสียกับทางมลพิษแก่อากาศ